Feel okay, you make me, me Get away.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  ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Primo Piazza แล้วนะคะ เรามาถึงประมาณสี่โมงครึ่ง แดดก็ยังแรงอยู่นะ ราคาค่าเข้าผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาท เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนนะ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว ไปกันเลย let's go let's go <laughs> ล่าสุดอยากเข้าไปว่ายน้ำแล้วหนึ่ง ขึ้นบันไดครับ ไป เฮ้ย มีหมาด้วยนะ เขาบอกว่าคูปองนี้สามารถไปแลกอาหารน้องสัตว์ได้ฟรี
ว่ายน้ำไปไหนว่ายน้ำ
อ่า เดี๋ยวไปว่ายน้ำกัน เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อน ดูโซมิดิ <laughs> จ้าเอ๋เด็กเพิ่งตื่นค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีให้อาหารน้องสัตว์อะไรกันบ้าง
ว่ายน้ำไหน ไหนว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเราต้องไปว่ายที่โรงแรมครับลูก เดี๋ยวเราไปว่ายที่โรงแรมนะ อ่ะน้องปิ้นเดินไปดูดีข้างในมีอะไรมั่งนะ ข้างในมีอะไรมั่งนะ ไปดูสิอ๋อ นั่นไง เขามีที่ให้เอาคูปองไปแลกอาหารสัตว์อยู่ตรงนู้นนะ
ไป
อะไรเขาเรียกเมอริโน อันนี้ลา ลาดองกี้ แล้วก็มีอัลปาก้า ไป เดี๋ยวเอาคูปองไปแลกอาหาร
ป้าป้าป้าตุ้มเป็นดอน
อืม มัมมัม <laughs> อ่า แบ่งๆกันนะ มามา
I ate. I ate.
<laughs>
I ate. I ate. I ate.
เฮ้ย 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 ว้าว มุมนี้สวยจังเลยปิ้น ระวังลื่นนะ
นั่นอะไร
นั่นอะไร นั่นอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย มีประตู ประตูวิเศษหรือเปล่านะปิ้น เขาใช่ประตูวิเศษเปล่า
ดินดิน
เข้าไปปุ๊บไปอีกโลกนึงเหมือนโดเรมอนเลยปะ <laughs> ปะ
บบบบบจะตัวไหน
เปิดประตูไม่ได้ลูก เพราะว่าพี่เขาล็อกไว้แล้ว ปิ้นกำลังนั่งรถไฟแล้วนะ ปิ้นตื่นเต้นไหม ว้าว รถไฟจะออกแล้ว โอ้ย <laughs> ปิ้นรถไฟออกแล้ว ตอนนี้เรามาถึงช่วงเที่ยงแดดก็จะแรงนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะได้ร่มกันหมดเลย บายบายป๊าป๊าหน่อย บายบาย ว้าว ปิ้นรถไฟไปแล้ว ว้าว โอ้ รถไฟไปแล้วปิ้น วิวสวยมาก ปิ้นชอบไหม ชอบ นี่ค่ะ อุ้ย รูปเยอะเลยอ่ะ ว้าวปีนรถไฟไปแล้ว รถไฟจับให้ดีๆนะ เดี๋ยวตกรถนะลูก ว้าว รถไฟไปแล้วพิน <laughs> โอ้ รถไฟ ว้าว
เอา
เป็นเดี๋ยวร่มมันปลิวลูก เดี๋ยวมามีถือให้ ว้าว รถไฟรอ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊ารออยู่ข้างบน อุ้ยปีนข้างหน้ามีมังกรด้วยอ่ะ อุ้ยปีนมีปากมังกรอยู่นี่ โอ้ โห รถไฟเข้าถ้ำแล้วปิ๊น ว้าว อุ้ยมืดเลย มืดเลยมืดเลย โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำมังกร นี่ตรงนี้ก็คือปากมังกร มีเขี้ยว มีควันเยอะเลยอ่ะปิ๊น เอ๊ บรรยากาศดีนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่พักเขาอ่ะ สวยนะ ก็เป็นฟิล กางร่มนั่งรถไฟจ้า สวยนะไม่ว่าไป เดี๋ยวป๊าป๊ารอปิ้นอยู่ตรงหน้าร้านอาหารนะ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟเสร็จแล้วเราไปหาพิซซ่ากัน ว้าวรถไฟไปแล้ว รถไฟใกล้จะจอดแล้ว เย้ เป็นเย่หน่อยเย่ ชูชู เย้ ถึงสถานีแล้วนะ ปิ้นไปไหนครับ อ๋อ ปิ้นจะขับรถอ่ะ มาเร็ว พวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น ไปขึ้นฝั่งนู้นครับ อ่า พี่ปิ้นชอบขับรถ ตอนนี้แดดตอนเที่ยงนะ แดดเปรี้ยงเลย ร้อนไหม ร้อนไหม ลองจับเบาะดูสิ โอ้ย ปิ้นร้อนมากเลยอ่ะลูก ไปดูรถบัสกัน รถบัสมันอยู่ในร่มปะ รถบัสมันไม่ร้อน อ่า รถบัสไม่ร้อน อ่ะ พนักงานขับรถบัสครับ แล้วดูนะ แดดร้อนมาก มาตอนเที่ยง ปิ้นชโยหน่อย ปิ้นชโย เย้ ลูกสนใจแข่งลูกสนใจรถบัสมากกว่านะ <laughs> อ่ะ เรามีโชเฟอร์ขับรถบัสแล้วนะ เย้
ดิ้ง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 
<laughs> โชเฟอร์ของเรา
ปิ๊งจะพาหมามีไปไหนคะปิ๊งจะขับรถไปไหนคะ ไปไหนนะ ไปดรีมเวิลด์ขับรถไปดรีมเวิลด์อยู่เขาใหญ่แต่จะไปดรีมเวิลด์โอเค
ปิ้นเจอประตูของโปรดแล้วครับ ว้าว มุมชิงช้าสวยนะเนี่ย เห็นวิวภูเขาด้วยอ่ะ โอ้ สวยมาก ปิ้น ปิ้น ปิ้นไปนั่งชิงช้าเร็ว โอ้ย รถไฟมาแล้วปิ้น เฮ้ย ปิ้น bye bye รถไฟ bye bye รถไฟ bye bye รถไฟมาแล้ว
ไหนไหน
อะไรหายคะ
รถไฟ บ๊ายบาย
รถไฟ bye bye ตามไป bye bye รถไฟอ่ะลูก รถไฟเขาต้องกลับสถานีแล้ว ว้าว บันไดสีสี ปิ้นบันไดมีสีอะไรบ้าง
ไม่ใช่จอดรถ
พอแล้วครับ หันมาครับ อย่าขึ้นไปสูงนะ เดี๋ยวบินนะลูก บินนี่ไม่หมามีจับไม่ทันนะ เย้ชิโย ทำรูปอะไรอ่ะ รูปหัวใจเหรอ ปิ้นทำรูปอะไร ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้อ้า
เต้นเต้นเต้นเติมน้ำมัน
ต้องเติมน้ำมันเอาแล้ว ต้องเติมน้ำมัน เด็กปั๊ม
เติมน้ำมัน
อ่ะปิ้นเติมน้ำมันเร็ว
ห้าสิบบาท
อ่ะเติม อ่ะเติม เติมกี่บาทครับ